เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปเบิ่งเรื่องนี้แน่นะคะ หลายๆคนก็มองหาเรื่องของของฝากของต้อนในช่วงเทศกาลแบบนี้นะคะ
ค่ะ
เรื่องของกระเช้าของขวัญปีใหม่หลายคนก็ว่าสิไปซื้อจังไดจังสิได้สินค้าคุณภาพ เรื่องนี้รัฐบาลก็บ่ได้ปล่อยผ่านนะคะ รัฐมนตรีจิราพรเพิ่นไปกำกับกำชับทางสคบให้เข้มงวดเรื่องของกระเช้าปีใหม่ ว่าสินค้าต้องตรงปก ราคาต้องชัด สินค้าในกระเช้าต้องมีคุณภาพ สิบ่มีการเอาเปรียบผู้บริโภคค่ะ นางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะในฐานะที่เป็นเป็นประธานกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค เผยว่าช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ผู้ประกอบการร้านค้าก็มีการนำสินค้าต่างๆนะคะมาจำหน่ายในรูปแบบของกระเช้าของขวัญให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ได้เลือกซื้อเป็นของฝากของต้อน หลายเทื่อค่ะก็มีการตรวจพบว่าสินค้าชำรุดหมดอายุก็มี ราคาเกินควรบ่มีสลากระบุ และก็รายละเอียดของสินค้าต่างๆ สร้างความเดือดร้อนแก่ผู้บริโภค จึงได้กำชับไปทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ตัวย่อก็คือสคบที่เฮาเคยได้ยินเนี่ยแหละค่ะ ให้เพิ่นลงไปตรวจสอบแน่ว่ากระเช้าของขวัญปีใหม่ในช่วงเทศกาลนี้ที่มีการวางขายนี่เป็นจังใดขอความร่วมมือผู้ประกอบการให้ดำเนินการติดตามเรื่องของราคาสินค้าและก็ติดฉลากให้ชัดเจนให้ผู้ไปซื้อนี่ได้เห็นสินค้าก็ต้องมีคุณภาพ เพราะว่าหยังค่ะ เพราะว่าบทลงโทษผู้ประกอบธุรกิจที่ขายสินค้าประเภทกระเช้าของขวัญปีใหม่ ถ้าแสดงฉลากสินค้าบ่ถูกต้องตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค ผู้ขายต้องระวางโทษจำคุกบ่เกิน หก เดือน หรือปรับบ่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะ หากเป็นการกระทำของผู้ผลิตหรือผู้ขายอ่าผู้ผลิตเพื่อขายนะคะ หรือว่าสั่งหรือนำเข้ามาในราชอาณาจักรเพื่อขาย อันนี้ต้องระวางโทษจำคุกบ่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับบ่เกิน สองแสน บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ หากผู้บริโภคหรือว่าคุณผู้ชมเบิ่งรายการเฮาอยู่ถูกละเมิดสิทธิบ่ได้รับความเป็นธรรมก็สามารถขอคำปรึกษาโทรไปสายด่วน หนึ่งหนึ่งหกหก ได้นะคะ หรือว่าสิร้องทุกข์ผ่านทางแอปพลิเคชัน โอ ซี พี บี Connect นะคะ หรือผ่านทางเว็บไซต์ จดไว้เด้อคุณผู้ชมค่ะ เว็บไซต์ โอ ซี พี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ สายด่วนจำง่ายๆ สิบเอ็ด หกสิบหก นั่นเองนะคะ